ขอเข้าระเบียบการประชุมนะครับ เป็นระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่อง ที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุม คือเบาใจไปเยอะนะครับ ว่าคงจะเป็นเรื่องของ ขอบคุณ พี่น้องไปนะครับก็เป็นเรื่องที่มีความสนุกสนานรักษาวัฒน เขมร จะต้องดำรงคงไว้ ก็เลยถือโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่งานที่ทางเทศบาลเพราะฉะนั้นเนี่ย ปลายปีนี้นะครับ ก็จะเกิดความสวยสดงดงามประกอบกับชนนะครับดูแลของชุมชน คราวหน้าเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2566 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นวาระ
ซึ่งได้มีการประกาศในราชกิจจะมีรายได้อยู่ที่เกิน 100 ล้านบาทนะคะ อัตราประชุมขนาดไหนนะคะ กรรมการชุมชนที่
เจ้าหน้าที่
มีเจ้าหน้าที่ที่คอยอำนวยความสะดวกให้ค่ะ
ปกครองส่วนท้องถิ่น โดยใช้ชื่อย่อ
วันเฉลิมถวายเป็นพระราชกุศล
สัมพันธ์ให้ ประธานชุมชน
ไปพูดเองเนี่ยมันเหมือนกับไม่มีศักยภาพอะค่ะ เพราะว่าเราไปพูดแล้วเขาเหมือนกับเขาไม่ค่อยจะนี่นะ
ไปชี้แจงหน่อย
อ๋อครับถ้าอย่างนั้นฝากทางเราเว้นแล้วกันนะครับ
จุดจอดรถนะครับให้จอดได้หนึ่งข้างนะครับข้างเดียวพอ
ใช่ครับดีครับ ก็ ครับครับขอบคุณครับ
บ้านเขาไม่รู้จะไปจอดตรงไหนจอดฝั่งเดียวขวามือขาลงไปจาก
ห้องสำหรับคนผู้สูงอายุครับ
ขออนุมัติจัดซื้ออยู่ตอนนี้เราได้สั่งแล้วทางบริษัทก็อยู่ในกระบวนการของซื้อจ้างค่ะท่านนายก
ก็
ตามกระบวนการนะคะขออนุญาตไปเช็คอีกทีนึงคร่าวๆ
ครับ2 อาทิตย์นะครับแต่วันนี้เห็นผ่าน